สวัสดีค่ะ สวสุธรฟาร์มวันนี้นะคะ นะขอนำสาระดีๆนะคะ มานำเสนอต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเรามาทำความรู้จักกับคะน้าไชยานะคะ หรือ ต้นเม็กซิกันนะคะ ต้นคะน้าไชยา หรือต้นมะละกอกินใบ เป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกยาง พวกต้นมันสำปะหลังนะคะ จากข้อมูลของ มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขาบอกว่า เป็นพืชตระกูลที่มาจากประเทศเม็กซิกาเม็กซิเม็กซิกันนะคะ เป็นพืชที่รับประทานยอดนะคะ รับประทานยอดได้ สรรพคุณของมันก็ไม่เหม็นเขียวนะคะ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินอยู่ต่างๆมากมายนะคะ อ่าเป็นพืชรับประทานยอดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีโทษถ้าเรารับประทานดิบๆ เขาบอกว่าใน ยอด มันก็จะมียางนะคะ บางท่านที่มีอาการแพ้ง่ายก็เมื่อถูกยางเนี่ยก็จะมีผิวหนังพุพองนะคะ เราก็ต้องไป ต้องเฝ้าระวังนะคะ เวลาจะเด็ด ถ้าท่านแพ้ท่านก็ใช้ถุงมือนะคะ ถ้าท่านเด็ดมาแล้วนะคะ ก่อนจะรับประทานท่านจะต้องไปลวก หรือว่าไปต้มซะก่อน แล้วก็มาผัด ผัดน้ำมันหอย ผัด หมูผัดอะไรอย่างเงี้ย ผัด มันอร่อยนะคะ มันไม่เหม็นเขียว มันกินแล้วกรุบกรอบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องอ โทษของมันด้วย เพราะว่าใน คะน้าเนี่ยมันจะมีสารไซยาไนด์อยู่นะคะ สารไซยาไนด์นี่เขาบอกว่าเมื่อถูกความร้อนนะคะ มันก็จะสลายทันที เพราะฉะนั้นเขาเลยให้รับประทานคะน้า เม็กซิกันด้วยการลวกต้มเพื่อจะจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าก่อนที่จะเอาไปรับประทานเนี่ยต้องลวกหรือต้มก่อนเพื่อให้สารไซยาไนด์เนี่ยมันสลายไปกับความร้อนนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เคยรับประทาน มีบางท่านบอกว่าเคยรับประทานแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไร อยู่ที่ภูมิต้านทานท่านเองนะคะ แต่ว่า ขอแนะนำเลยจาก ของ มหาลัยมหิดลเนี่ยเขาได้ทำวิจัยมาแล้วว่ามันมีพิษไซยาไนด์อยู่ในตัวของคะน้าเม็กซิกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรรับประทาน บางท่านที่รับประทานดิบไปนะคะ เคย ถึงกับท้องเสียด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรรับประทานดิบแน่นอน มันเป็นพิษแน่นอนนะคะ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรรับประทานดิบนะคะ ค่ะ เนี่ยเป็นใบของคะน้าเม็กซิกันที่เราปลูกปลูกง่ายค่ะ คะน้าเม็กซิกันนี้เราก็สามารถเอาไปปักได้เลยนะคะ หักกิ่งแล้วก็ไปปักได้เลยค่ะ ปักอันนี้ อ่า อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ เพิ่งปลูกนะคะ อ่า นี่คะน้าเม็กซิกันที่เราปลูก นะคะ อ่า ค่ะ สาระดีๆวันนี้นะคะ สวสุธรฟาร์มก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะถ้า ทุกท่าน รับฟังความรู้ได้ได้สาระดีๆของคะน้าเม็กซิกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวสุธรฟาร์มด้วยนะคะทางสวสุธรฟาร์มจะนำคลิปดีๆสาระดีๆมีประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ